มาเจอกันในคลิปที่ 2 นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเน้นการออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักที่ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกค่ะ และน้ำหนักที่ว่านี้เนี่ยก็คือบอดี้เวทของเรานั่นเองนะคะ และการที่เราเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยจะช่วยลดโอกาสการบาดเจ็บหรือว่ากระดูกหักในอนาคตได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป warm up แล้วก็ต่อด้วยท่าออกกำลังกายที่เพิ่มความหนาแน่นของกระดูกกันเลยนะคะ
มาโกงอายุกันทุกวัน แข็งแรงทุกวัยร่างกายเธอ มาโกงอายุกันทุกวัน แข็งแรงทุกวัยร่างกายเธอ ร่างกายจะเอาไม่อยู่เนยนิ่งจะดูไม่จืด กล้ามเนื้อเจ้ากรรมอาจจะยึดไปก็วันนี้ กระดูกผุลงมันเหล็ก ถ้าไม่รีบ move ทีทีร้อยโรครุมเราให้รีบหนี้ต้องมา move ทุกวัน มาโกงอายุกันทุกวัน แข็งแรงทุกวัยร่างกายเธอ ร่างกายแข็งแรงกว่าเก่า ยิ่งโกงอายุต้องกล้า move มันกลับมาลดอายุให้ร่างกายไว้ ถ้ายังไม่เลิกเงยนิ่ง ป้องกันโรคร้ายไม่ได้ ทุกวัยไม่ยอมรีบมา move แข็งแรงไปด้วยกัน อยากให้เธอ move ดู แล้วดื่มแอลีนทุกวัน move ด้วยกันโกงอายุแข็งแรงทุกวัย นิ่งไม่ได้คงต้องหวานให้เธอ move move เลย move เลย move เลย ให้ไอรีนดูแล ดื่มทุกวันไม่งอแงโกงอายุได้แน่แข็งแรงทุกวัย move เลย move เลย move เลย ให้ไอรีนดูแล ดื่มทุกวันไม่งอแงโกงอายุได้แน่แข็งแรงทุกวัย
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ และสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่เรารักได้มา move ให้ร่างกายแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ ยังไงเจอกันอย่าลืมมา move กับดาวนะคะ